ยืน หน้า รถม้าลำปาง นะครับมายืนหน้ารถม้าลำปาง ที่สุสาน ไตรรัตน์นะครับหลวงพ่อเกษมอยู่ที่นี่ ก็มาพบพบกับคน คนบังคับม้านะครับ ซึ่งบัดเดี๋ยวนี้อายุเท่าไหร่ก็
หกสิบเก้าครับ
หกสิบเก้าเนาะ ชื่อ
นะครับ ลุงสมพรครับ
ลุงสมพร นามสกุลอย่างนะครับเนี่ย
จันตา
อ่าเป็นครับบังคับม้านี่มากี่ กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ก็ประมาณสักเก้าปี
สามปีม้านี่ตัวนี้ราคาประมาณเท่าไหร่เนี่ย
เมื่อตัวนี้นะครับ
ครับ ก็รูปร่างงามเนาะ
แต่ ครับ มีคนมาถามผมซื้อผมสองปีที่แล้วแต่ผมขายเนาะแสนห้าครับ
ครับ แสนห้านะม้าตัวนี้แสนห้ามีรูปร่างงาม ที่ราคาแพงเพราะว่า งาม รูปหล่อเนาะ
ผู้จะได้ว่าคนฮักจะได้หมู
โอ้แล้วส่วนนั้น
รถมานี่
รถม้านี่ถ้าทำนี่ราคาในปัจจุบันเนี่ย
ปัจจุบันถ้าผมรูปร่างแบบนี้ตัวนี้ ประมาณเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นนะครับเจ็ดหมื่นนะครับทำที่ลำปางเนี่ยครับ
ในลำปาง
โอ้แล้วประเดี๋ยวนี้ไอ้รถม้าลำปางนี่มีประมาณกี่กันเนี่ย
ก็ประมาณสักร้อยครับรวมถึง
ร้อยกัน
รวมไปถึงวัดพระธาตุลำปาง
ครับครับประมาณร้อยกัน คาดว่าจะอยู่กู้ลำปางไปทำเมินก่อน
ก็ถ้าว่า มีคนสนับสนุนหรือว่าจังหวัดสนับสนุนอย่างนี้ก็คงจะได้ได้
ยังทำเมินอยู่เนาะ อันอัน ประเดี๋ยวเนี่ย รายได้เป็นไงครับ
รายได้ผมอยู่
เออ
อ่ายังผมก็แบบที่รถมา
ครับ
บางคนวันๆเขาก็ได้ รอบสองรอบบางวันก็มาได้ตรงนี้เนาะ
อ๋ออย่างรอบสองรอบนี้ได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณถ้ารอบน้อยสองร้อยบาทถ้ารอบใหญ่ก็สามร้อยบาท ถ้าเป็นชั่วโมงชั่วโมงสี่ร้อย
ครับแล้วเท่าใดถึงจะอยู่ได้
วันหนึ่งก็ ห้าหกร้อยบาท
เอาห้าหกร้อยบาทเนาะ
จะได้
อย่างม้านี่กินหญ้าหญ้านี่ต้องซื้อ
แบบนี้ต้องซื้อ
นอกจากหญ้าแล้วกินอย่างไร
หัวอาหารเม็ด
หัวอาหารเม็ด
ข้าวเปลือก
ข้าวเปลือก
ลำ
ลำ
แคลเซียม
แคลเซียม
แร่
เกลือแร่โอ้กินนักเนาะ
หลายอย่าง
คือต้องบำรุงโอ้อย่างนี้ม้านี่มันหุกกำเนาะ
บางตัวกับบางตัวก็ เชื่ มีบางตัวก็
กะว่านี่จะขับ จะบังคับ คนบังคับม้าเพิ่นว่าคนบังคับรถม้าเนาะ ถ้าภาษาถ้าภาษาลำปางเพิ่นว่า คนขับรถม้าหรือว่า
สารถีครับ
อ๋อสารถีสารถีรถม้าอ๋อที่ไปถึงเมินบอกว่าเดี๋ยวนี้หกสิบเก้าละ
คงจะเป็นจะถึงปีหรือว่าสองปีหัวประมาณนี้ครับแล้วแต่อากาศ
เอาจนกำลังเอากำลังว่าเนาะเพราะลูกหลานนี้ก่อนที่จะมาต่อ เป็นสารถีรถม้า
หลานมีแต่ผมมีบางทีจะต่อ
มาต่อ
มาเอาเลย
ถ้าถ้าหมดอันอ้ายเนาะ
หมดผมนี่
หมดก็หมดไปเลยหมดไปหนึ่งรุ่นหนึ่งเจ้า ที่ยังว่ารุ่นคนอื่นๆที่ร้อยร้อยกว่ากันเนี่ยเปิ้นมีคนสืบ
มีบางเจ้าครับบางเจ้า
บางเจ้าส่วนมากนี่จะบ่มี
มันเกินกลางกันนะครับ
เกินกลางอย่างว่าร้อยรายเนี่ย
ร้อยจะมีสักห้า
จะมีคนสืบต่อประมาณห้าสิบโอ้อย่างนี้แถมสิบปีข้างหน้ารถม้าลำปางอาจจะลดลงไปก็ได้
ครับ
ถ้าบ่มีคนสืบ
ครับครับ
แล้วจะอันในฐานะเป็นคน สารถีรถม้าเนี่ยจะแย่ไรให้มันอยู่ได้ตลอดไปคู่บ้านคู่เมืองลำปางเนี่ย
ถ้ามีหน่วยราชการหรือว่ามีหน่วยไหนมาช่วยสนับสนุนก็ คงจะอยู่ได้ถ้ามันมี สนับสนุนก็คงไปได้
ก็เป็นเป็นหน้าที่ของฝ่ายราชการถ้าจะส่งเสริมอนุรักษ์รถม้าลำปางซึ่งมีมากว่าร้อยกว่าปี ฝ่ายราชการจะต้องลงมาช่วยและจะต้องสร้างสารถีขึ้นมาตัวนอก ต้องสร้างก่อน
สารถีนี่มันจะประกอบไปด้วยหมู่ที่ว่าขับรถมาระดับ
อ๋อสอนกันเองนี่เนาะต่อต่อกันมาก็มันยากกว่าเวลาเขาบังคับเนี่ย
บังคับมากเป็นบางตัวครับ
เป็นบางตัวแต่แต่แต่ตัวนี้นี่มันยากเนาะ
แล้วแต่
เออ เพราะรูปร่างงามอ้วนดีแต่หารดีเนาะครับก็ใจเอาเขาอุ้มกังว่าจะเนี่ยได้ฝ่ายราชการ มาช่วยอู้ได้เลย ตรงนี้
ว่ายังว่ามีหน่วยงานราชการไหนมาช่วย เป็นไปตั้ง กะอาหารหรือว่าส่งเสริม รถมาไปได้ก็ ขอยินดีเลยครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ